มีคำว่าซีฟัตยี่สิบ ซีฟัตยี่สิบเนี่ยมันก็ถูกตั้งคำถาม ว่า ซีฟัตยี่สิบเนี่ยนบีเนี่ยไม่เคยสอนซอฮาบะห์หรอก อ่านบีเนี่ยไม่เคยสอนซอฮาบะห์หรอก ซีฟัตยี่สิบเนี่ย แล้วเราเนี่ยมาเรียนกัน แล้วมันจะได้เหรอมันจะถูกเหรอ ใช่ไหมก็มีคำถาม ไอ้คำว่านบีไม่เคยสอนซอฮาบะห์เนี่ยมันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าหมายถึงคนพูดนะครับเรากำลังยิงคำถามกลับไปที่คนพูดว่าเวลาคุณบอกว่านบีไม่เคยสอนซอฮาบะห์เนี่ย คุณหมายถึงว่า อะไร ถ้าคุณหมายถึงว่า นบีไม่เคยสอนซอฮาบะห์หมายถึงอ้าวซอฮาบะห์เรามานั่งนะรวมกันแล้วก็ต่อไปนี้เราจะเข้าวิชาเตาฮีดนะเราจะเข้าวิชาอะกีดะห์นะ แล้ว รู้ไว้นะว่าอัลลอฮ์นั้นมียี่สิบซีฟะห์หรือเราจำเป็นจะต้องเชื่อในอัลลอฮ์ยี่สิบซีฟะห์ ถ้าแบบนี้ มีไหม ก็ตอบว่าไม่มีหรอกครับ ไม่มีหรอกที่นบีจะมานั่งสอนแบบเนี้ย เช่นเดียวกันนบีก็ไม่เคยบอกอ้าวซอฮาบะห์มานะเราเนี่ยต้องมีเตาฮีดนะ และเตาฮีดเนี่ยมันแบ่งเป็นสามชนิดนะ มันมีเตาฮีดรูบูบียะห์นะมันมีเตาฮีดอูลูฮียะห์นะมันมีเตาฮีดอัสมาวะซิฟาตนะ ถามว่านบีเคยสอนไหมนบีไม่เคยสอนหรอกครับ ถ้าจะเอาแบบนี้นะนะกอลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัตเตาฮีดูซะลาซะตุอักซาม กอลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลิลลาฮิตะอาลา ซิฟาตวาญิบะห์อิชรูนซิฟะ ยี่สิบซิฟะห์สามเตาฮีดมันไม่มีหรอกครับ มันไม่มี อ่ะแล้วเอามาจากไหนไม่มี ก็เราไปดูสิครับว่าแต่ละข้อ แต่ละข้อของซีฟะเนี่ย มีข้อไหนที่มันไม่ได้ถูกรับรองโดยศาสนาบ้าง ถ้าเราจะบอกถ้าคุณจะบอกว่า นบีไม่เคยสอนซีฟัตยี่สิบ ในความหมายว่า ซีฟัตนี้ อย่างเช่นเราเอามาหนึ่งซีฟัตอะไรดีอัลลอฮ์ทรงได้ยิน เราจะบอกว่าซีฟัต อัลลอฮ์ทรงได้ยินเนี่ยไม่เคยถูกพูดในกุรอาน เราจะเอาแบบนั้นเหรอครับ เราอ่านตั้งเยอะตั้งแยะผ่านเราผ่านรอมฎอนมาใช่ไหมยังจำได้ไหม อินนัลลอฮะซะมีอุนอย่างเงี้ย อัลลอฮ์เนี่ยทรงได้ยินอินนัลลอฮะซะมีอันกานัลลอฮุซะมีอันบะซีรอ เยอะแยะมากมายกอดซะมีอัลลอฮุกอลัลลตีตุจาดิลุกะฟีอะฮลิฮา เห็นไหมฮะ คำว่าซามีอะหรือซามีอันก็คืออัลลอฮ์ทรงได้ยิน มีในกุรอานไหมเอามี เราหยิบมาอีกอันนึงอัลลอฮ์ทรงอะไรดีทรงดำรัส อัลลอฮ์มีพระดำรัส กาลาม หนึ่งในซีฟัตใช่ไหมซีฟัตกาลาม ก็อัลลอฮ์บอกว่าแคลลัมัลลอฮุมูซาตักลีมาอัลลอฮ์ทรง มีกะลามมีพระดำรัสกับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม แสดงว่าพอเวลาเราหยิบมา ทั้งหมดเนี่ย มันมีหลักการมันมีหลักฐาน ทั้งกุรอานทั้งหะดีษเนี่ยรองรับหมดเลย นั้นคำถามคือว่าพอเวลาอันนี้อาจจะต้องใช้คำแบบนี้นะครับคือเราเราพูดพล่อยๆไม่ได้ พูดพล่อยๆไม่ได้ว่า เอ่อซีฟัตยี่สิบเนี่ยโอ้ยนบีไม่เคยสอน เพราะว่ามันก็เหมือนกับที่เราบอกเลยครับว่าจะเอาแบบไหนคำว่านบีสอนเนี่ยคือนบีมานั่งแล้วก็มาแบ่งแบ่งแบ่ง ไอ้ที่เราเรียนกันอยู่ทุกวันเนี่ยนบีไม่เคย สักอย่างหนึ่ง สักอย่างหนึ่งมีแค่ รุกลอีมานรุกลอิสลามนั่นแหละที่เขาแบ่งให้ นอกเหนือจากนั้นนอกเหนือนะเขาไม่ได้แบ่งอะไรให้ครับ ฟัดดูอินฟัดดูกิฟายะเนี่ยเขาแบ่งกันเองทั้งนั้นฮะ แบ่งกันเองแต่ถามว่าแบ่ง ผิดหรือแบ่งถูกแบ่งถูกแล้ว เพราะมันมีหน้าที่บางประการที่เป็นหน้าที่ประจำของแต่ละบุคคล อ่าเขาก็เรียกว่าฟัรดูไอนินที่เรียกว่าฟัรดูอีนฟัรดูอีนก็คือหน้าที่ประจำของบุคคล แต่ละคนละหมาดกันเองแต่ละคนบวชกันเอง และมันมีหน้าที่ระดับ เอ่อระดับอะไรระดับหมู่คณะ เขาก็เรียกว่าฟัรดูกีฟายะ คือเป็นหน้าที่ที่ไม่ต้องทำระดับบุคคลขอให้มีอยู่ในสังคม มีอยู่ในสังคมสแปร์เอาไว้เป็นทุนเอาไว้ก็โอเคแล้ว นะ อย่างคนเอ่อเรียนวิชาการอะไรต่างๆนานาเนี่ยที่ไปเรียนตามปอเนาะนะ ไอ้พวกเนี้ยคืออะไรคือเรียนฟัรดูกีฟายะ ไอ้ที่นั่งเครื่องบินไปเรียนไกลๆเนี่ยถามว่าไปเรียนทำไมตั้งไกล ก็ไปเรียนฟัรดูกีฟายะ แล้วถามว่าไอ้คนที่มันไม่ได้เรียนฟัรดูกีฟายะไม่ได้นั่งเครื่องบินไปที่อียิปต์ไปที่จอร์แดนไปที่ประเทศนั้นประเทศนี้ ถามว่าไม่ได้ไม่ได้นั่งเครื่องบินไปเรียนตรงนั้นนะแล้วมันเข้าสวรรค์ได้ไหม เรียนแค่ฟัรดูอินเข้าสวรรค์ได้ไหม คำตอบคือเข้าได้ครับ เข้าได้ เพราะว่าหน้าที่ประจำตนของแต่ละบุคคลเนี่ยถ้าเขาทำครบมันก็ checklist ครบก็จบแล้ว แล้วฟัรดูกิฟายะฟัรดูกิฟายะก็คือบางคนทำก็พอแล้วกิฟายะแปลว่าพอ พอแล้ว ก็จะบอกว่าไอ้รายละเอียดพวกเนี้ยมันก็ถูกแบ่งมาในยุคหลังเท่านั้นนบีไม่ได้บอกว่าอ้าวเดี๋ยววันเดี๋ยวเย็นนี้มาเรียนฟัรดูกิฟายะนะเดี๋ยวพอเสาร์อาทิตย์เออเอ่อมาเรียนฟัรดูอีนอ่าเย็นๆเนี่ยมาเรียนฟัรดูอีนนะแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวเรามาเรียนฟัรดูกิฟายะไม่ได้มีอย่างนั้น ก็มาแบ่งกัน ทีนี้เราก็จะเห็นว่ามันมันเต็มไปด้วยการแบ่งแบ่งนั่นแบ่งนี่อะไรต่างๆนานานั้นพอเวลาเราบอกว่า เอ่อเราศรัทธาในยี่สิบซีฟัตบางคนไม่เข้าใจนะครับแล้วต่อให้ไม่ต้องไม่ต้องฝ่ายตรงข้ามจะมาโจมตีอะไรเราเองจะต้องเข้าใจก่อน พวกเราเองจะต้องเข้าใจก่อน เข้าใจว่าอะไรอะ พอเราก็บอกว่า เอ่อ มันไม่ใช่หรอกอัลลอฮ์จะมีได้ยังไงยี่สิบซีฟะ มันน้อยไป ความหมาย